แล้วใครมานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ยใครวะ เอ้าน้องหลอดไฟทำไมมาอยู่เนี่ยนึกว่าไปเขาใหญ่กับพี่แบงค์นั่นน่ะ
คนลืมหนูไปแล้วพี่แบงค์ก็ลืมหนู
ทำไมแบงค์ทำอย่างนี้ตอนแรกพี่นึกว่าทุกคนไม่อยู่อยู่กับพี่ครีมก็ไม่อยู่พี่แบงค์ก็บอกว่าไปเขาใหญ่โดนทิ้งโอ้โหโอ้ลืม
Wow.
สตูหนูอยู่ไกลสุดเลยอ่ะ
ไป สตูยูมิล่านะลืมไปว่ายดาก็มีสตูยูมิล่าของยดานะน้องเขาอยู่ไกลสุดแล้วคราวนี้แล้วก็ไม่ได้ทราบข่าวไงไหนเป็นไงบ้างเอาของมาขายสิโอ้
Wow.
ยูมิล่า
โห ไม่ได้กินเลยโหมาแบ่งพี่มั่งสิจะได้ขาวเหมือนน้องหลอดไฟนะนี่ยูมิล่าของน้องยดานะบอกเลยว่าล็อตแรกนี่ขายหมดเกลี้ยงแล้วน้องเขาสั่งล็อตที่2ไม่กี่กล่องนะ
Wow.
20,000
ฮะ20,000 กล่องโอ้โหจะขายหมดไหมเนี่ย
หมด
หมดแน่นอนนะล็อตใหม่ผมก็ล่อเป็น10 กล่องแล้วนะเพราะว่ากินแล้วมันแบบลดการอักเสบของสิวนะแล้วก็ผิวเราเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นแล้วข้างในเนี่ยน้องเขาแบบเป็นนวัตกรรมเจ้าแรกปะที่เราทำเนี่ยยดาตั้งใจทำมากนะสูตรที่คิดค้นมาเป็นปีเลยเพราะว่ามันเป็น double cap แบบว่าแยกสารสกัด2ชั้นเพราะว่าเราจะไม่ให้รวมกันเพราะรวมกันมันอาจจะประสิทธิภาพไม่ดีทั้ง 2ชั้นเป็น่การลงทุนที่ดีมากครับโอเควันนี้พี่สงสารน้องหลอดไฟวันนี้พี่ให้เราเลือกเลยว่าจะเอาเงิน
ใช
10,000 ไปทำอะไร
หนูชอบกิน อยากไปกินไก่พี่คิวเท
เฮ้ยคิวเทเปิดร้านใหม่สเปซซูเดี๋ยวผมจะพาเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเขาไม่ได้ชวนแกแกย้ายสตูไปแล้วนี่
ไปด้วย มาได้ไงเขากลับมาเพื่อไปกินไก่
เข้ามาแล้ว
พอพูดถึงเรื่องกินนี่วิ่งมาแต่ไกลเลยกินนี่แทนนะกินแล้วนอนอยู่นี่แหละ
โอ้ ต้องไปกินข้าวก่อนแล้วนี้เอาไว้กินก่อนนอน
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะพาสองพี่น้องตัวแสบเนี่ยไปกินเพราะว่าตอนนี้ผมไม่เหลือใครละเหลือแค่สองคนนี้แหละไปเดี๋ยวพี่พาไปร้านพี่คิวเทไปเดี๋ยวเราไปสยามครับ